สาเหตุของปัญหาหน้าแก่ มีริ้วรอย หน้าแห้ง ฝ้ากระ จุดด่างดำ หลักๆเลยนะคะ ก็คือการดูแลผิวหน้าที่ผิดๆนี่แหละค่ะ จากการที่เราล้างหน้าด้วยน้ำอุ่น นอกจากจะเป็นการทำร้ายผิวเราแล้วแล้วก็ มันทำให้ผิวแห้ง หยาบกร้าน เพราะผิวสูญเสียไปกับความร้อน ทำให้ผิวหน้าของเราไม่แข็งแรง ทำให้เกิดปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำขึ้นได้ง่าย เพราะฉะนั้นการล้างหน้าด้วยอุณหภูมิที่ปกติ สามารถถนอมผิวหน้าเราได้ดีที่สุดค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดสำหรับผิวหน้า ซึ่งฟาบิโอกระปุกนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สาวไทยอย่างเราได้มากที่สุด เพราะเขาเป็นครีมนมผึ้งรกแกะ ซึ่งสกัดมาจากสเต็มเซลล์จากรกแกะธรรมชาติ สกัดจากครีมนมผึ้งจากออสเตรเลีย โคเอนไซม์ คิว สิบ และสควาลีน ที่ช่วยฟื้นฟูเซลล์ที่เสื่อมสภาพให้กลับมามีประสิทธิภาพ และยังช่วยลดเลือนริ้วรอยร่องแก้ม ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ ทำให้ผิวหน้าเต่งตึงกระชับขึ้น และขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ใบหน้าดูกระจ่างใส และที่สำคัญสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะคะ เพราะผิวหน้าดีมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วค่ะ